เราไปวาดภาพอะไรที่ผิดปกติ ธรรมะเรื่องธรรมดาธรรมดา ธรรมะกับธรรมดาคำเดียวกัน ความทุกข์มันเกิดจากเรายอมรับธรรมดาไม่ได้ อย่างเราแต่ต้องแก่ยอมรับไม่ได้ เรามีธรรมดาต้องแก่ ธรรมดาต้องเจ็บธรรมดาต้องตายเรายอมรับไม่ได้ พวกเรามันมีธรรมดา เกิดแล้วต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย นี่เรื่องธรรมดา ยอมรับไม่ได้ก็ทุกข์ แก่ขึ้นมาก็ทุกข์ เจ็บไข้ขึ้นมาก็ทุกข์ จะตายก็ทุกข์อีก เรามีธรรมดาต้องพลัดพราก จากสิ่งที่รักที่พอใจ ยังไงก็ต้องพลัดพรากทุกคน อาจจะจาก ตอนเป็นหรืออาจจะจากตอนตายก็ได้ เขาตายก็ได้เราตายก็ได้ ไม่มีที่ไม่พลัดพราก เราจะต้องพลัดพรากจากสิ่งที่เรารักคนที่เรารักอย่างบ้านเราสร้างมาทุ่มเทสร้างมาสวยงาม สุดท้ายเราก็ต้องพลัดพราก ใครเคยได้ยินชื่อกรมพระราชวังบวร มหาสุรสีหนาถไหม กรมพระราชวังบวรน้องรัชกาลที่หนึ่ง ท่านสร้างวังหน้าที่เป็นพิพิธภัณฑ์เป็น ธรรมศาสตร์พวกนี้ เขตของวังหน้า ท่านสร้างวังของท่านไว้แข็งแรงมากเลย ตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งนะจนป่านนี้ยังไม่พัง ซ่อมก็ซ่อมไม่มาก โครงสร้างเนี่ยแข็งแกร่ง ตอนท่านจะตายท่านก็เสียดายว่าว่าท่านสร้างของท่านมา เสียดาย ก็อยากให้ลูกหลาน อยู่ต่อไม่อยากให้คนอื่นมาอยู่อะไรอย่างนี้ ถึงขนาดว่ามีเรื่องแช่งไว้นะถ้าคนอื่นมาอยู่นะให้อยู่ไม่ได้ให้หายนะอะไรเงี้ย ไม่อยากพลัดพราก ตัวเองอยู่ไม่ได้ก็อยากให้ลูกหลานอยู่อะไรเงี้ยนะ มันเป็นไปได้ไหมที่เราจะไม่พลัดพราก จากสิ่งที่รักทั้งบ้านช่องทรัพย์สมบัติหรือจากคนที่เรารัก ตามธรรมดาเป็นไปไม่ได้ถึงยังไงก็ต้องพลัดพราก ยิ่งใหญ่แค่ไหนก็ต้องพลัดพราก มันมีธรรมดา ที่เราต้องเจอสิ่งที่ไม่ชอบใจ เป็นธรรมดา ยกเว้นเราจะบุญมหาศาลจริงๆ เจอแต่สิ่งที่ดี ซึ่งยังไม่เคยเจอคนที่มีบุญแบบนั้น บางองค์ท่านมีบุญท่านไม่เคยอดอยาก ในสมัยพุทธกาลบางองค์ ไม่รู้จักคำว่าไม่มี ทุกอย่างมีหมด อันนั้นบุญมากพิเศษจริงๆขนาดพวกเราเนี่ย มันไม่มีทางจะได้ทุกอย่างที่ต้องการหรอก ลองนึกดูในชีวิตเราเนี่ยเรามีความอยากเกิดขึ้นมากมายแต่เราไม่ได้อย่างที่อยาก แล้วเราไปได้ของที่ไม่อยาก เยอะแยะเลย มีไหมเจอคนที่เราไม่ชอบ ทีแรกนึกว่าคนนี้แหละคู่ชีวิตเราคู่บุญบารมีเรานะ คงจะสร้างบุญมาด้วยกัน แต่บุญเราสร้างร่วมกันมาน้อยนัก นะ เคราะห์และกรรมนำชักเลยชักเลยนะ กลายเป็นไม่ถูกกันก็มีอยู่ด้วยกันไม่นานนะ การพลัดพรากจากสิ่งที่รักการประสบกับสิ่งที่ไม่รัก ก็เป็นธรรมดาของชีวิต เรามีลาภ มีผลประโยชน์ก็เสื่อมลาภได้ มียศมีตำแหน่งหน้าที่การงานก็เสื่อมจากยศจากตำแหน่งหน้าที่การงานได้ มีคนยกย่องก็มีคนด่าได้ มีสุขแล้วก็มีทุกข์ได้ในชีวิต มีธรรมดาอย่างนี้เป็นธรรมดาของโลก ถ้าเรายอมรับความจริงไม่ได้ เราจะทุกข์อย่างเวลาเราพลัดพราก จากสิ่งที่เรารักจากคนที่เรารักหรือคนที่เรารักพลัดพรากจากเราไปเราทุกข์ ถ้าเรารู้สึกว่าธรรมดาโลกเป็นอย่างนี้เราก็ไม่ทุกข์มาก ที่เรามาเรียนธรรมะกันนะเพื่อจะเรียนให้ใจยอมรับธรรมดาของโลก ที่เรียนกันแทบเป็นแทบตายนะเพื่อให้ใจยอมรับธรรมดาของโลก ธรรมดาของโลกก็คือ ทุกคนที่เกิดมาต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายรวมทั้งตัวเราด้วย ความพลัดพรากจากสิ่งที่รักการประสบสิ่งที่ไม่รักความไม่สมอยากเป็นเรื่องธรรมดา อยู่กับโลก มีลาภมียศมีนินทา มีสุขนะ ก็มีเสื่อมลาภเสื่อมยศมีสรรเสริญมีทุกข์ ทำไมทำอย่างไรใจจะยอมรับความเป็นธรรมดา อันแรกเลยต้องหลุดออกจากโลกของความคิดความฝันมาอยู่ในโลกของความเป็นจริง ที่เรายอมรับความเป็นธรรมดาไม่ได้เพราะเราอยู่ในโลกของความคิดความฝันเท่านั้นเอง อยากโน้นอยากนี่คิดเอา ยอมรับความจริงไม่ได้ หลุดออกมาอยู่ในโลกของความเป็นจริงสิแล้วความเป็นจริงจะสอนธรรมะเรา